สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC หน้าช่องทาง YouTube สำหรับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ไม่ได้มาอัดคลิปหน้าช่องไว้ให้ก็ขอโทษขออภัย FC จริงๆ แต่เมื่อคืนใครที่ได้อยู่ในครอบครัวผมต้องบอกว่าใครไม่สดชื่นไปหาหมอได้เลยแนวทางที่ผมวางไว้ ตัวเน้นงานไว3ตัวอย่างอินโดนีเซียต่ำโยโกฮาม่าเอฟมารินอสให้มองไปทางด้านทีมชาติไทยตัวเน้นงานไว3ตัวก็มาครบจบในที่เดียว แล้วก็ signature ไปกว่านั้น 3 ตัวเน้นรอบดึก ตัวเน้น บวกทางด้าน VIP ก็มาตามนั้นอีกแล้วยิ่งไปกว่านั้น ชุดโครงการ 3 งานเช้าใครที่ติดตามหน้าไลฟ์สดผมบอกเลยว่ามาครบจบในที่นี่ที่เดียว ก็สดชื่นกันเลยใครที่มาดูผมครั้งแรกอาจจะว่าผมขี้โม้หรือเปล่า มาดูผลงานได้ในครอบครัวที่โน้ตกลุ่มมีให้ ใครที่อยากเข้าครอบครัวก็ทางเข้าอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ใต้รูปหรือที่ผมขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมมีฟุตบอลที่น่าสนใจหยิบยกออกมาพูดหนึ่งคู่ เป็นทางด้านฟุตบอลไอร์แลนด์นาด็อกเฮดาวันนี้จะเปิดบ้านพบการมาเยือนของทางด้านเชียวบอลต้องบอกว่าถ้าดูจากตารางคะแนนก็ต้องบอกว่าเป็นทางเชียวบอลที่อยู่อันดับหนึ่งของตารางแล้วส่วนเจ้าบ้านอย่างด็อกเฮดาอยู่อันดับ 10 เลยทีเดียว Head to Head ในการเจอกันมานัดล่าสุดต้องบอกว่าเป็นฝั่งเชียร์บอลที่เอาชนะมาได้ที่4-0 แล้วผลงานของเจ้าบ้านอย่างด็อกเฮดาค่อนข้างย่ำแย่มากราวๆ1เดือนเต็มไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลย แพ้ไปถึง 4 ครั้งเสมอ 1 เกมนัดล่าสุดเพิ่งแพ้เดลี่ซิตี้มาที่5-1 แบบเละเทะ ส่วนผลงานทีมเยือนอย่างเชลบอลผลงานร้อนแรงต่อเนื่อง 5 เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้ถึง 4 ครั้งแพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น นัดล่าสุดเมื่อเอาชนะยอดทีมอย่างกัตเวมาได้ที่2-0 แล้วเงื่อนไขต่างประเทศวันนี้เปิดไว้ทางด้านเชลบอลดูดีกว่าที่ 0.75 บอกได้เลยว่าวันนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ให้มองไปทางด้านเชลบอลหวานเจี๊ยบแน่นอน ส่วนใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมาเจอผมได้ในครอบครัววันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนก่อนครับ